ครับชื่อ THAMMACHAD นะครับวันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังกันเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียว ฟังกันเลยครับ ที่เธอเจ็บฉันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกไม่อยากรักใคร เธอเจ็บเธอจำที่เขาฝากฝังร่องรอยแผลนี้เอาไว้ ที่เธอบอกเธอเจ็บและอายที่เธอบอกไม่อยากไว้ใจ เธอเบื่อเธอพอและขอหยุดพักเรื่องความรักนี้ไว้ แต่อย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวด้วยการไม่เลี้ยวไปมองผู้ใด อย่าตัดสินคนทั้งโลกจากแผลครั้งเดียวที่คนอย่างฉันไม่ได้ทำไป ใช้ใจเธอเข้ามาเปิดใจของฉันเธอจะรู้ว่ามันต่างกันเท่าไรในคำว่ารักที่ฉันมีให้ไปไม่ได้หวังอะไรกลับคืนให้เธอมองเข้ามาในใจของฉันเธอจะเห็นว่ามันอยู่รอทุกคืนยังอยู่ตรงนี้แม้เธอไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นข้างในสายตา ถ้าเธอหยุดร้องไห้เมื่อไร ถ้าวันหนึ่งเธอเปิดหัวใจ มองกลับมาตรงที่ฉันหากถามว่าความรักแท้อยู่ไหน แต่อย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวด้วยการไม่เลี้ยวไปมองผู้ใด อย่าตัดสินคนทั้งโลกจากแผลครั้งเดียวที่คนอย่างฉันไม่ได้ทำไป ใช้ใจเธอเข้ามาเปิดใจของฉันเธอจะรู้ว่ามันต่างกันเท่าไรในคำว่ารักที่ฉันมีให้ไปไม่ได้หวังอะไรกลับคืนให้เธอมองเข้ามาในใจของฉันเธอจะเห็นว่ามันอยู่รอทุกคืนยังอยู่ตรงนี้แม้เธอไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นข้างในสายตา ให้ใจเธอเข้ามาในใจของฉันเธอจะรู้ว่ามันต่างกันเท่าไร ในคำว่ารักที่ฉันมีให้ไปไม่ได้หวังอะไรกลับคืนให้เธอมองเข้ามาในใจของฉันเธอจะเห็นว่ามันอยู่รอทุกคืนยังอยู่ตรงนี้แม้เธอไม่เคยให้ยืน อยู่ตรงนั้น ข้างในสายตา ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ